สวัสดีค่ะ วันนี้มีรถครอบครัวมานำเสนอหนึ่งคันนะคะ คันนี้เป็นรถมินิแวนพรีเมียมนะคะ นั่นก็คือ Mitsubishi Space Wagon สองจุดสี่ GT ปี สองพันเก้า นั่นเองค่ะ คันนี้ Minor Change แล้วด้วยสวยใสเดิมไม่เคยติดแก๊สมาก่อนนะคะ เดี๋ยวไปชมบอดี้รอบๆคันกันเลยค่ะ เริ่มจากบอดี้ด้านหน้านะคะ ในส่วนของฝากระโปรงเขาก็จะมีเส้นสายนะคะ ที่มีมิติตอบรับกับไฟด้านหน้าค่ะ ในส่วนไฟด้านหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟตัดหมอก และมีเซ็นเซอร์ด้านหน้ามาให้ทั้งหมดถึง สี่ จุดด้วยกันเลยค่ะ มาต่อกันที่บอดี้ด้านข้างนะคะ ด้วยทรงที่เขาเป็นทรงมินิแวนก็จะมีความกว้างความยาวนะคะ เหมาะกับรถครอบครัวอย่างแท้จริงเลยค่ะ มาดูกันที่ล้อของเขาเลยนะคะ ล้อของเขามาด้วยซีรีส์ยาง สองหนึ่งห้าห้าห้า อาร์ หนึ่งเจ็ด ค่ะ มาพร้อมกับล้อแม็กอัลลอยนะคะ มาด้วยสีเทานะคะ ซึ่งสีเทาสีนี้เป็นสีเฉดสว่าง มีความอมทองนิดๆนะคะ จะมีความมันความวาวทำให้ตัวรถดูใหม่ตลอดเวลามากๆค่ะ ด้านหลังก็ดูสวยงามนะคะ และที่โดดเด่นเลยนั่นก็คือไฟท้ายของเขาเป็นแบบ แอล อี ดี ค่ะ การดีไซน์ก็จะมีความยาวตั้งแต่ด้านบนลงมาด้านล่างแบบนี้นะคะ ตรงกลางเป็นคิ้วโครเมียมค่ะ ถัดกันมานะคะ ในส่วนด้านล่างมี Parking Sensor มาให้ทั้งหมดถึง สาม จุดด้วยกันเลยค่ะ มาดูกันต่อที่ภายในห้องผู้โดยสารก็กว้างโล่งโปร่งสบายนะคะ ทัศนวิสัยในการมองเห็นถือว่าดีมากๆค่ะ ทั้งคันจะตกแต่งด้วยโทนสีเบจ ในส่วนของในส่วนเบาะของเขานะคะ ก็มาด้วยโทนสีเบจค่ะ ในส่วนของคอนโซลด้านหน้ามาด้วยสีทูโทน สีดำสลับกับสีเบจ ตรงกลางมีหน้าจอมาให้ค่ะ ถัดกันมาจะเป็นปุ่มปรับแรงลม ปุ่มปรับแรงแอร์ และในส่วนของเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ สี่ สปีดค่ะ ในส่วนของพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะคะ ซึ่งตัดกับลายไม้สวยๆเลยค่ะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังก็กว้างนะคะ เบาะของเขามาด้วยโทนสีเบจเช่นกันค่ะ นั่งได้สบายเลย ด้านหลังนะคะ ก็นั่งได้อีกสองตำแหน่งเช่นกันเลยค่ะ คันนี้นะคะ ถ้าใครที่ได้ไปถือว่าคุ้มสุดคุ้มอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าคันนี้เป็นรุ่นท็อปสุด สองจุดสี่ GT นะคะ และยังมาพร้อมกับชุดแต่งแท้ๆ GT จากโรงงานเดิมอีกด้วยค่ะ และในราคานะคะก็มาเบาๆเพียงแค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ สำหรับท่านใดที่สนใจสามารถเข้ามาชมรถ และทดลองขับได้แล้วทุกวันที่ Open Road ค่ะ